ตอนนี้อย่างที่บอกไปครับ คุณเพลงมารออยู่ในสายเรียบร้อยครับ วันนี้มาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เกิดขึ้นที่สำนักงานแห่งหนึ่งครับ ในกรุงเทพนี่แหละ มาลุ้นกันดีกว่าว่า สี่ ปีที่แล้ว ออฟฟิศไหนที่เป็นต้นเหตุของเรื่องที่มีชื่อว่า กะดึกกะผีครับ สวัสดีครับเพลง
สวัสดีค่ะ
อ่ะมาว่ากันเรื่องนี้ดีกว่าเพลง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับเพลงเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ที่เป็นออฟฟิศแล้วกันเนาะในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นออฟฟิศค่ะ
อ๋ออย่าบอกนะว่าที่ไหน
ค่ะ ได้ค่ะ
โอเค สี่ปีที่ผ่านมาครับ กับเรื่องนี้กะดึกกะผีเกิดอะไรขึ้นเพลง
ก่อนอื่นนะคะ เพลงขอเท้าความก่อนว่า ช่วงสี่ปีที่แล้วนะคะ เพลง เอ่อ เข้ามาทำงานในออฟฟิศเนี้ย เพลงทำงานเป็นกะ
อืม
ครั้งแรกที่เพลงเข้ามาในออฟฟิศนี้เลย เอ่อ ลักษณะของออฟฟิศที่เห็นนะคะ
ครับ
คือก็ไม่ใช่ออฟฟิศใหญ่ แต่รู้สึกตึกเขาจะเก่าๆ มีความรู้สึกตึกเก่า แล้วก็วันแรกที่เข้าไปเนี่ย ลิฟต์เนี่ยมันเก่ามาก ด้วยความที่เราเองก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าหลอนเองหรือเปล่านะ คือพอกดลิฟต์เนี่ย
อืม
เรากดขึ้นไปชั้นสามข้างบน ไอ้ลิฟต์เจ้ากรรมเนี่ย มันพาดิ่งลงไปชั้นใต้ดินก่อน เราประตูเปิดชั้นใต้ดิน
อ๋อ
พอเปิดชั้นใต้ดินมันก็กลายเป็น เอ่อ ห้องมืดเลยอะ มืดมาก
คืออารมณ์มันเหมือนมีคนกด
ซึ่งเขาน่า อ่า
ใช่ไหม
ใช่ ใช่ อารมณ์มันเหมือนมีคนกด
อืม
แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดอะไรนะ
ครับ
แต่พอเรา อุ๊ย พอเปิดปุ๊บเนี่ย มัน มันมีความรู้สึกว่าขนลุกอะ มันน่ากลัว มันมืดมาก แล้วแบบ อืม เขาน่าจะทำเป็นห้องเก็บของนะ แต่ยังไม่เห็นมีของมีอะไรมาวางเลยอะ
อืม
เป็นห้องทึบๆ เราก็เลย เอ๊ะ คงผิดพลาดแหละ ก็กดขึ้นไป
ครับ
ทีนี้พอขึ้นไปข้างบนน่ะ เพื่อนก็ยังถามเลยว่า เป็นไง เข้ามาที่นี่เป็นไงมั่ง โดนรับน้องไหม เขาถามอย่างนี้เลยนะ
อุ๊ย เออ
ก็ เอ๊ะ ยังไงโดนรับน้องไหม ไม่แปลกหรอก ที่ถามอย่างเงี้ยเพราะว่าอีกคนก่อนหน้านี้ก่อนแกอะ ที่มันมาเมื่อก่อนวันก่อนอ่ะ มันก็โดนอ่ะ แต่จะถามว่าโดนยังไง ก็เลยบอกว่า ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่ได้มีอะไรหรือเปล่า ขัดข้องลิฟต์มั้ง ก็แค่กดขึ้นมาชั้นสาม แต่ว่ามันเด้งลงไปข้างล่าง ลิฟต์มันเก่าจะตาย
อืม
เขาก็หัวเราะ เขาบอก เออ นั่นแหละ อ่ะ เราก็ไม่ได้สนใจอะไรตรงนั้นเนาะ
คือเขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร
ทีนี้ ใช่ เขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไรค่ะ
อืม
คือทุกคนน่ะ ก็เพิ่งเข้ามาทั้งนั้นน่ะ
ครับ
แต่คือด้วยความที่เจอหลายๆคนไง ก็เลย ก็เลยตั้งประเด็นขึ้นมาว่า เออ สงสัยรับน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็พูดไป ทำให้แบบคลายเครียด ไม่อยากให้กลัว ค่ะ ทีนี้พอทำงานที่นั่นได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็เวียนกะ ก็ได้รับเป็นกะดึก
ครับ
กะดึกเนี่ยบอกก่อนว่าช่วงนั้นเนี่ยมีประมาณเกือบสิบคนได้ แล้วในห้องห้องปฏิบัติการนะคะข้างประตูข้างหน้าเนี่ยมันเป็นกระจกหมดเลยนะใสๆ
อืม
แล้วหน้าลิฟต์เนี่ยเราจะเห็นเลยเพราะว่าชั้นนะคะมันไม่ได้กว้างเอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้มีความกว้างใหญ่อะไรมากเลยแต่มันจะยาวมากกว่ายาวเป็นทางเดินไปเลย
ครับ
เป็นทางยาวไปสุดสุดนู้นจะเป็นห้องน้ำ
อืม
นะคะแล้วก็ถัดมาจะเป็นห้องห้องปฏิบัติการเรา
อา
แล้วข้างหน้าก็เป็นประตูลิฟต์อะค่ะซึ่งเอ่อที่มันน่าแปลกคือเรามักจะเห็นลิฟต์อะมันเปิดเองช่วงเวลาประมาณตีสอง
อ้อ ก็คือมันขึ้นมาถึงชั้น
เพราะเราอ่า
แล้วมันก็เปิด ออกมา
ใช่ใช่เพราะว่าตึกนั้นน่ะทั้งตึกเลยจะมีแต่ชั้นเราที่อยู่กะดึก
ครับ
อ่าก็เห็นก็ก็ยังแปลกใจว่าคือความเก่าของลิฟต์พยายามคิดว่าความเก่าของลิฟต์ไม่มีอะไร
อืม คิดในแง่ดี
อ่า
อา
ใช่ก็คิดในแง่ดีไว้จบไปคืนแรกที่เห็นอ่าพอคืนที่สองเราก็มาเข้ากะอะไรตามปกติห้องปฏิบัติการสถานที่ตรงโต๊ะทำงานขออธิบายว่ามันจะมีคอมสองเครื่องนะคะ
ครับ
สองจอ
อืม
จอหนึ่งจะเป็นจอสำหรับบันทึกงานอีกจอหนึ่งจะเป็นจอดูข้อมูล
อืม
ของลูกค้าทีนี้เอ่อช่วงประมาณตีหนึ่งเพลงก็นั่งดูจออยู่เพลงไม่รู้นะว่าไอ้จอคอมแบบเนี้ยถ้ามันผิดพลาดมันสามารถที่จะกระโดดข้ามจอกันได้ไหมอย่างเช่นข้อมูลจอซ้ายจะมาอยู่จอขวาข้อมูลจอขวาจะเลื่อนไปอยู่จอซ้ายโดยที่เราไม่ได้แตะต้องเมาส์เลยอ่ะ
อืม มันคือ มันคือเป็นคอมเครื่องเดียวที่ sync กับ สอง จอถูกไหม?
ใช่ค่ะ
อา ก็ไม่แน่ อะ มันอาจจะเป็น คิดเสียว่ามันอาจจะเป็นผิดพลาดของตัวเมาส์
ใช
ห่รือตัวโปรแกรมที่มันอาจจะรวนก็ได้ เพราะเปิดใช้มาทั้งวัน
ใช่
อ้อ
ใช่คิดอย่างนั้น
อืม
คือบอกตรงๆว่าก็ไม่รู้เลยเรื่องระบบอันนี้เหมือนกัน
ครับ
อ่ะเราก็นั่งดูเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้ก็เลยเรียกเรียกน้องข้างๆบอกไหนหนูมาดูให้พี่หน่อยว่าจอมันเป็นอย่างเงี้ยเจ้าไนท์เขาลุกมาแล้วเขาเห็นเขาก็แบบคือเขาก็พูดอย่างเงี้ย
อืม
ก็อะไรของแกวะน่ากลัวเนี่ยก็เลยหันไปบอกมันน่ากลัวตรงไหนแค่จอมันเลื่อนเนี่ยทำยังไงทำให้พี่หน่อยพี่ทำไม่เป็นแล้วพี่ไม่ได้ไปแตะอะไรมันเลยเนี่ย น้องก็เลยแบบ มันอาจจะรวนมั้งพี่รอดูก่อนสักพักนึงแต่หนูว่ามันน่ากลัวหนูไม่เคยเจอแบบนี้ เขาก็เขาก็ทิ้งท้ายไปอย่างเงี้ยแล้วก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ปล่อยมันเดี๋ยวมันคง นิ่งแหละ เพราะว่าเพิ่งเซตระบบอะไรใหม่ก็เพิ่งมาวางเครื่องวางระบบอะไรไม่นานนี้เองน่าจะเป็นไปได้นะว่ารวน
ครับ
ค่ะ ก็ไม่ได้สนใจทีนี้ ก็เคลิ้ม งีบหลับไป เป็นเก้าอี้ที่นั่งอะค่ะจะเป็นเก้าอี้ที่เอนได้แล้วก็ปรับเอนแล้วก็ หลับสักพักพักสายตาสักพักหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่า เหมือนได้ยินเสียง คล้ายๆกับอะไรมันกระแทกจอคอมอะ ตึบ ตึบ ตึบ
อา
เป็นจังหวะ ก็ สะดุ้งลุกขึ้นมาเอ๊ะ อะไรกระแทกจอคอม ก็ไม่มี ก็เลยหันไปจะหันไปหาน้องหันหลังให้เรานะ ไม่พูดไม่จา เพลงก็ยังไม่คิดอะไรมากก็ คงเขาคงอยากนอนมั้งหรืออยากจะอยู่คนเดียวก็เลยไม่อยากกวนเขา ก็ไม่เป็นไรพักผ่อนต่อยังไม่มีสายเข้านอนต่อก่อน แต่ได้สักพักหนึ่ง รู้สึก เคลิ้มเคลิ้มอะค่ะแต่เรามีความรู้สึกว่า มันปวดหัวมาก แล้วเหมือนปวดจนแบบเหมือนเราจะดิ่งลงพื้นอะคล้ายๆกับเหมือนโดนอะไรที่ดิ่งดึงให้เราดิ่งลงเหวประมาณนั้นเลยอะ
เหมือนมันวูบอย่างเงี้ยเหรอ?
มันจี๊ด ใช่จะจะว่าอาการมันก็ใช่นะคล้ายๆกันแบบเหมือนมันจะวูบเป็นวืดลงไปเลยอะ
อา ๆ วืดลงไป อ้อ
อ่าแล้วทีนี้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะถ้าเราปล่อยให้มันวืดเนี่ย เราไม่รู้ว่าเราเจอจะเจอกับอะไรคือเอ่อสัญชาตญาณตอนนั้นเป็นอย่างนั้นนะความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยแบบเฮ้ยเราต้องลืมตาแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรกับเรา พยายามจะลืมตา ลืมไม่ได้
อุ๊ย
ลืมไม่ได้แล้วเจ็บหัวมากอ่ะ
อืม
ลืมไม่ได้แล้วแบบ เฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เลยนึกถึงว่าเอ๊ะหรือว่าจะโดนผีอำอย่างที่เขาบอก ก็พยายามตั้งสติ แล้วก็ อธิษฐานนะคะถึง ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ ถึงพ่อแม่
ครับ
นะขอให้ช่วยให้หลุดพ้นในครั้งนี้ด้วยถ้ามันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติจริงๆ ก็ไม่เคยทำอะไรใครเราก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรเรามาทำงาน ก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงท่านสักพักก็หลุด หลุดขึ้นมาได้ เชื่อไหมว่า อ่า แม้กระทั่งมือก็ขยับไม่ได้ ตาก็ลืมไม่ได้ ปากก็พูดไม่ได้อะก่อนหน้านั้น มันทำอะไรไม่ได้เลย
อา อาการเหมือนถูกอำ
พยายามจะขยับมือ จนสุดท้ายที่หลุดมาได้เนี่ย มือของเพลงอะค่ะ ไปตบเก้าอี้เพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ข้าง
อืม
ๆ ตบปากแล้วเขาก็แบบสะดุ้งลุกขึ้นมาบอกเอ๊ะอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น เพลงก็เลยบอก พี่ เหมือนโดนผีอำก็พูดอย่างนี้เลยนะเหมือนโดนผีอำ เขาก็บอกจริงเหรอจริงเหรอบอกเพลงเลยบอกว่าใช่ จะปลุกตั้งนานแล้วแต่ว่ามันขยับไม่ได้อ่ะ พอขยับได้มันก็เลยสุดแรงเกิดเลยอ่ะ
อืม
ใช่ก็ตบเก้าอี้เขาแบบแรงมากเขาก็สะดุ้งลุกขึ้นมา ถาม ก็เขาบอกว่ามันเป็นยังไงแบบไหนก็เล่าอาการให้เขาฟัง เสร็จแล้ว เขาบอกว่า อ๋อ สงสัยจะเป็นเพราะแป๋งเองนี่แหละ
อ้าว
ก็เลยเออก็เลยอ้าวนั่นสิ
เออ
เกี่ยวอะไรอ่ะพี่แป๋งพี่แป๋งทำอะไร เขาเลยบอกว่า แป๋งอ่ะเห็นพูดพูดกันแป๋งก็เลยพูดขึ้นมาว่าถ้ามีจริงๆอ่ะให้มาบอกหวยหน่อย แต่ตัวแป๋งเองอ่ะนะ
โอ้โฮ
เวลาแป๋งพูดอ่ะเขามักจะไม่เข้าถึงแป๋งหรอกแป๋งไม่เคยเจอแต่คนที่นอนข้างๆแป๋งหรือคนที่อยู่รอบๆแป๋งอ่ะ จะเจอ อือหือ
มา หวยตกที่เราเลยจริง
คือ
ๆ เออ
ใช่
เรียกหวยตกที่เราจริง
ใช่หวยตกที่เราเลย
ๆ เออ
คือแบบ พี่แป๋งทำไมทำแบบนี้อ่ะแล้วอือหือ ก็เลยบอกพี่รู้ไหมถ้าการที่พี่พูดอะไรออกไปเนี่ยถ้าเกิดคนที่เขาอยู่ข้างๆพี่ถ้าหนึ่งเขาโดนขึ้นมาจริงๆเขาจะเป็นยังไง
อืม
สองถ้าคนคนนั้นเนี่ยเขาไม่แข็งแรงอ่ะจะเกิดอะไรขึ้น ทำไมแบบพูดไม่คิดก็เลยว่าเขาไปเขาก็แบบยิ้มแย่
ครับ
ๆเสร็จแล้วก็หันไปหาเจ้านาย เจ้านายเขาก็แบบ อึ้งอึ้งนิ่งๆอ่ะเหมือนช็อกอ่ะ แล้วนายก็พูดขึ้นมาบอกว่าเจ้
อ้อ
เจ้อย่าว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้เลย ที่หนูบอกว่าคอมเจ้ที่มันกระโดดไปกระโดดมา
เออๆ ๆ ๆ ๆ
ที่ว่าน่ากลัว หนูอะรู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่แรกละ แล้ว หลังจากนั้นน่ะ หนูก็เห็นผู้หญิงชุดดำ เขา มานั่งอยู่บนคอมอ่ะ
เฮ้ย
แต่เขามานั่งได้ยังไงอ่ะ เจก็คิดเอาแล้วกัน มันนั่งอยู่บนไอ เอ่อ โทษนะคะ ไม่ไม่ใช่เครื่องคอมจะบอกว่ามันจะเป็นล็อกอะค่ะ ล็อกล็อก กั้นอะ
อา Partition
อ่าใช่ นั่งอยู่บนนั้นน่ะ
อา เฮ้ย
นั่งอยู่บนนั้นน่ะ แล้วก็มือเขาอะแกว่งเคาะไอ้ตรงหน้าจอคอมเรา กึ๊บ ปัก
อุ๊ยขนลุก
ปักอะ ประมาณนั้น
คือน้องเขานั่งหลังเรา เขาหันมาเห็น
ใช่ค่ะ
แต่เราไม่เห็น
ใช่เราไม่เห็นคาดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เราหันไปจะหาเขาแล้วเขาอีกดึงไอ้ผ้าห่มที่มาคลุมหน้าเขาแน่นอน
อุ๊ย เออ
เขาบอกว่า หนูว่าไม่ได้หลับนะเจ้ หนูว่ารู้หมด แล้วหนูเห็น แต่หนูพูดไม่ออก
ไม่
ไม่รู้จะพูดยังไง
เออมันคงช็อก มันคงอึน มึน เออ อาการโดนผีหลอกอะ เออ
ใช่ค่ะแต่คนที่หน้าชาที่สุดอะเพลง
อุ๊ย
เพราะเพลงนั่งตรงนั้น
เออ แล้วทำยังไงอะ?
ก็เลยแบบ โอ้ย ไม่ไหวแล้วอะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรหาเรื่องนั่งคุยกันแล้วกันเนาะ ระหว่างที่รอสายลูกค้ายังไม่โทรเข้ามาก็ขอนั่งคุยนั่ง เอ่อ อะไรกันให้มันคลายเครียดแล้วกัน คุยเรื่องสนุกสัพเพเหระไปแล้วกัน
อื้อฮือ
<laughs> คือเราคงไม่กล้าอยู่กันเงียบๆแล้วอะนะตอนนั้นอะ
เออ โอ้โฮอารมณ์นั้นยังแบบยังนั่งอยู่กันได้นี่ก็
ไม่ไหว
อื้อฮือ
มันต้องนั่งอะคุณตั้นไม่นั่งก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน
โอ๊ย อา แล้ว แล้วหลังจากนั้นมันมีอะไรอีกอะ?
หลังจากนั้นค่ะ มีเพื่อนคนหนึ่ง เอ่อพี่พล พี่พลแกจะนิ่งๆหน่อย แกเป็นคนตลกตลกนะ แต่แกก็จะไม่ค่อยอะไรมากกับเรื่องตรงนี้
ครับ
ก็เลยบอก เอ้ย เดี๋ยวผมลงไปดูดบุหรี่ก่อน ก็ลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างใต้ข้างๆตึก ก็แปลกใจนะว่าพอลลี่เนี่ยกล้าได้ยังไงลงไปคนเดียว แล้วพอลลี่ก็ถ่ายรูปส่ง location มา แคปชั่นมาว่า อยู่คนเดียวเหงาจัง
อืม
มาโพสต์ลงในกลุ่ม กลุ่มใหญ่ ปรากฏว่า สมาชิกในกลุ่มเนี่ย ซูมเข้าไปในภาพ แล้วบอกว่า ตัวเองเห็นอะไรในภาพไหม ภาพนี้อยู่ค่ะ จะส่งให้ดูเนี่ย
ส่งเลยได้ไหม?
ได้ค่ะ สักครู่นะคะ
อ้อ ๆ ๆ ผ่านแฟนเพจ The Shock สิบสาม แล้วกันนะ
ได้ค่ะ ได้ได้ เดี๋ยวส่งเข้า inbox นะคะ สักครู่นะคะ
อา ๆ ๆ แล้วก็ แล้วก็เล่าต่อ อ๋อเอาประกอบก่อนประกอบก่อน
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
ก็คือ อะ ระหว่างที่เพลงบอกเดี๋ยวย้ำกันอีกทีหนึ่งนะ คือหลังจาก เพลงเจอเหตุการณ์ที่เหมือนโดนผีอำ แล้วน้องที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็เห็น วิญญาณผู้หญิงอะ นั่งแกว่งแขนอยู่ตรง partition แล้วก็เคาะคอมเพลงอะ แล้วตอนนี้ครับมาถึงตอนที่ แก๊งที่เจอผีเนี่ยนั่งอยู่รวมกัน แต่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยลงมาสูบบุหรี่ แล้วก็ถ่ายรูปส่งขึ้นกลับมาให้แก๊งที่อยู่ข้างบนดูว่าตอนเนี้ยอยู่คนเดียวหนาวจัง แล้วทุกคนก็ซูมเข้าไปดูในภาพครับ เออ ตอนนี้เรากำลังรอเพลงส่งภาพมาให้ อ๋อไม่แน่ใจว่าขึ้นได้ทันหรือเปล่า ถ้าไม่ทันเนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียกว่าเอาภาพเนี่ยครับ เป็นคอมเมนต์ประกอบกับเรื่องนี้แล้วกัน อ่ะเพลงตอนนี้รูปขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย อยู่ตรงหน้าเราแล้ว เพลงเฮ้ย
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้พังเดี๋ยวขึ้นมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียง ไอ้พังเดี๋ยวโทษโทษไอ้พังมันขึ้นรูปมาตกใจ พังกลับไปภาพแรกก่อน กลับไปภาพแรกก่อน อ๋ออ่ะโอเค เพลงเล่าก่อน
ค่ะ ภาพแรกอะค่ะ ก็เป็นภาพ location ธรรมดาที่เขาถ่ายมา
อ่า ก็คือบอกคุณผู้ฟังก่อน มันเป็นภาพน่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านข้างของตึก
ค่ะ
อ่า แล้วยังไง
ทีนี้สมาชิกในกลุ่มซูมเข้าไปใกล้ๆบอกเดี๋ยวมันเหมือนมีอะไรผิดปกติ ถ้ามองภาพแรกคุณตั้นมองออกไหมว่ามีอะไรผิดปกติไหม ตัวเพลงเองเพลงมองไม่ออกนะ
อ่า ตอนแรกผมยังมองไม่ออก อ๋อ อาจจะไม่มีจินตนาการในเรื่องนี้ ถ้าดูแล้วก็คงมองผ่านๆว่าเป็น เป็นข้างตึกหรือหลังตึกที่เขาจะมีที่พักสูบบุหรี่อะไรประมาณเนี้ย อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ดูภาพที่สอง
อ๋อ
คือต้องบอกว่าเขาตาดีมากอะ
พังมา ภาพที่สองมา อ๋อ พังเอาภาพที่สองขึ้นมาลูก อ๋อ แล้วยังไง
ภาพที่สองนี่คือซูมเข้ามา เขาบอกว่า เนี่ย
<gasps>
เห็นอะไรผิดปกติไหม
เออ
มันเป็นเหมือนใบหน้าคน หน้าผู้หญิงเปล่า
อันเนี้ยที่เพลงบอกอ่ะ คือถ้าจากที่ซูมเข้ามา มันมีตรงกลางภาพ ที่เป็นเหมือนรูปใบหน้าคน ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันเนี้ยถ้าเห็นจากภาพแรกเนี่ยพอจะนึกออก แต่เพลง เรา
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่า แต่เราเห็นหน้าผู้หญิงอีกหน้านึงอ่ะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
จริงๆจริงๆเนี่ยคนแก่ลุกอยู่ระหว่างชี้อยู่เนี่ย
จริงไหมอ่ะ
อยู่
เออ
อยู่ทางด้านขวาของรูป
คือคือภาพ ค่ะ
ลองดูดี
เพลงไม่เห็นนะคุณตั้นจริงๆ ภาพเนี้ยน้องอ่ะถ่ายมา
ๆอุ้ย
เพลงก็ดูเท่าที่เขาซูมไม่เห็น
ใช่ป่ะพังพังลองดู
แต่มีคนบอกว่าในเนี้ยมี เขาบอกในนี้มีอีกแต่เพลงไม่เห็นดูยังไงเพลงก็ไม่เห็นนะ
เออ เนี่ย คือขึ้นมาเนี่ย อ่ะ โอเค รูปนั้นเนี่ย ที่เห็นกันเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นเงา เอ่อ ของต้นไม้ แล้วก็มัน มันโปร่งแสงไปเหมือนใบหน้าคน แต่อีกอันหนึ่งที่เห็นขึ้นมา
อ่า
เฮ้ย อันเนี้ย
เออ
ขนลุกอะ
จริงเหรอ
เออ
เพราะถ้าเห็นนี่คือคือคนแรกเลยนะเนี่ยที่ทักก็คือแบบ
อุ๊ย ขนแขนชี้เลยอะจริง
ไม่ อุ๊ยไม่ต้องมาดูนั้นแล้วอ่ะ
ๆ เออ ๆ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ หลังจากซูมภาพดูกันแล้ว
ใช่ก็แบบวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยว่าเฮ้ยเขาเป็นใครที่เนี่ยแต่รู้แต่ว่าไปไปแบบสืบเสาะประวัตินิดๆหน่อยๆที่ตรงนี้ตั้งมานานแล้วค่ะน่าจะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
เป็นตึกเก่า
เป็นตึกเก่าค่ะเป็นตึกเก่าเราก็รู้แค่นี้เราก็ไม่กล้าล้วงเข้าไปมากกว่านี้
อา เออ ๆ อุ๊ย
ใช่
แล้ว แล้วทำยังไงต่ออะ ในค่ำคืนนั้น
อืมก็ต้องนั่งกันอยู่อย่างนั้นยันเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
โอ้โฮ
นั่งอย่างนั้นยันเจ็ดโมงเช้าแบบเปิดไฟหมดทั้งห้อง
อืม
ใช่นั่งคุยกันหาเรื่องมาคุยจะไปห้องน้ำก็ต้องแบบไปเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฮะ
แล้ว ก็คือเท่ากับว่า เราก็ไม่เคยได้ไปสืบเสาะว่า จริง ๆ แล้วที่เนี่ยมันเคยมีคนเสียชีวิตหรือเปล่า หรือมีอะไรเกิดขึ้น รู้แค่ว่าตึกเนี้ยมันคือตึกเก่าที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่
ใช่ค่ะ
ห้า มันก็ โอ้โฮ ร่วม ๆ ร้อย ปีอะ อ้อ
ใช่ค่ะ
น่าจะโอ้โฮร้อยกว่า
ใช่ มันเป็นพื้นที่เก่า
ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ
ใช
ปี ป่ระมาณนี้ อ้อ
ใช่ค่ะซึ่งเรา
แล้ว เออ
เราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรขึ้นบ้างหรือยังไงแต่ถามว่าถ้าคนเจ็บคนตายมันมีอยู่แล้วเป็นพื้นอยู่แล้วแต่เราก็ไม่รู้ประวัติมากมายเนาะรู้แต่ว่าเป็นที่เก่า
ใช่ อ้อ พัง ก่อนอื่นเอาภาพลงก่อน หลอนอยู่ ตอนนี้ <chuckles> เหมือนสะกด เหมือนสะกดตัวเองอยู่หน้าจอ แล้วแบบจ้องอยู่ตลอดเวลา ก็
<chuckles>
ก็ คือแล้วเท่ากับว่าเราก็ต้องทำงานอยู่ที่นั่นต่อ
ใช่ค่ะต้องทำงานอยู่ที่นั่นต่อค่ะดึกยาวๆไปค่ะหกคืน
แล้วเจออะไรไหม?
ก็จะเจอเรื่อยๆค่ะเจอเรื่อยๆก็เป็นกลิ่นบ้างเป็นเครื่องสแกนนิ้วบ้าง
อืม ฮะ เดี๋ยวเครื่องสแกนนิ้ว
อยู่กันในห้องครบหมดแล้ว
เครื่องสแกนนิ้วนี่คือยังไง?
ใช่สแกนนิ้วหน้าห้องคือเวลาเราจะเข้าห้องเราจะต้องมีการสแกนนิ้วเข้าห้องบันทึกสำเร็จค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อา มีเสียง
ใช่
แต่ไม่มีคน
สมาชิกทุกคนอยู่ในห้องแล้วใช่แต่ไม่มีคนค่ะข้างนอก
เฮ้ย ผีสแกนนิ้วเข้าห้องด้วยเหรอเฮ้ย เออ แล้ว
<chuckles>
แล้วมีอะไรอีก?
คือ ก็ มีแค่นี้ที่เห็นนะคะ ที่ ที่เพลงเจอนะ
อา
แต่สำหรับรายละเอียดคนอื่นเนี่ย ไม่ ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
อ๋อ ก็อารมณ์ ไม่คุยกันแหละ เพราะคุยกันถ้าเจอนี่คงอยู่กันไม่ได้ถึง หก คืนใช่ไหม?
ใช่ ใช่ค่ะใช่
เออเข้าใจ
เพราะว่าเขากลัวกันมากอะไม่เอาดีกว่าไม่พูด
เออ เข้าใจอารมณ์เข้าใจอารมณ์ เออ เข้าใจอารมณ์เลยอะ คือเอางี้ เอาเป็นในความรู้สึกเรานะ เราอธิบายเรื่องนี้ก่อนว่าทำไมแบบคืนแรกมันถึงหนัก
คนตาย
คือเหมือนว่าแก๊งเนี้ยน่าจะเหมือนเพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่ ถูกไหม ที่เข้ามา มากะนี้ใช้คำว่ามากะนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วิญญาณเขาก็เหมือนเจ้าของที่เจ้าของบ้าน
ใช
ที่เหมือนเว่ลาเปลี่ยนคนมา ก็ เฮ้ย ทำไมพวกนี้คนแปลกหน้ามาทำอะไรหรือเปล่า อ๋อ จะมาขโมยของมานู่นนั่นมาทำอะไรหรือเปล่า เขาก็เลยมาดู จริงๆ ก็อยู่กันไปนะ หลังจากนั้นเขาก็จะปล่อยเราอยู่กันแบบเนี้ย เขาอาจจะใช้ชีวิตเป็นปกติของเขาก็ได้เหมือน โอเค เจ้าที่กะเช้าไปแล้ว เดี๋ยวเจ้าที่กะดึกมานะ ก็สแกนนิ้วเข้าซะหน่อย อ๋อ
<chuckles> น่าจะเป็นอย่างงั้นค่ะใช่ เพราะเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น
แต่
สองปีเลยแหละ
เออ แต่ที่จะถาม มันมีไหมที่แบบ
ค่ะ
คืนสุดท้ายของการทำงานที่นั่นน่ะ มีการเจออะไรแปลกๆไหม
คืนสุดท้าย
เออ
เหมือน เหมือนจะมีนะ แต่ว่าคือเพลงไม่ได้อยู่กะดึกแล้วอะ
เออ
เขาจะค่อย ๆ ทยอยย้ายไซต์มา
อ้อ
เขาก็ค่อย ๆ ทยอยย้ายไซต์มา คือแบบให้กะดึกอะอยู่ที่นั่น
ครับ
คืนสุดท้าย นอกจากนั้นทุกกะจะย้ายมาอีกไซต์หนึ่ง
อืม
ประมาณนั้น แต่เหมือนจะ เหมือนจะมีนะเรื่องเล่า แต่จำไม่ได้ต้องไปถามเพื่อนก่อน
เออ ลองไปถามดู เพราะว่าเราจะอธิบายอย่างงี้ คือเหมือนว่า เขาเป็นเจ้าบ้านน่ะ พอมาทำอะไรรู้แล้วเขาก็จะปล่อยเราใช้ชีวิต ทำงงทำงานอะไรไป พอเราจะไป หน้าที่ของการเป็นเจ้าของบ้านที่ดีคือมาส่ง
โอ้ย ขนลุก
จริงๆ นี่คือเรื่องจริง มันคือเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมเวลาไปถ่ายรายการผีอะ เราจะได้ยินว่า เฮ้ย เนี่ยทีมงานเจอกันจังเลย แต่ไม่เคยถ่ายได้เลย เราเคยทำงานก็คือไปอะ
ค่ะ
เจอมันก่อนถ่ายนี่แหละ กับเจอตอนกลับ
<chuckles>
ไอ้ตอนถ่ายยังไม่เจอ จริงๆ เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้จริงๆ โอ้
อืม
โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่าขนลุกเลยเพลงพอเห็นรูปแล้วว่า
<chuckles>
ขออนุญาตละกันนะ เดี๋ยวรูปอาจจะ เบลอบางส่วนละกันที่เป็นแบบว่าด้านข้างตึกให้มันไม่เห็นว่าเป็นตรงไหน แล้วก็เอารูปที่เห็นชัดๆ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตลงละกัน
ได้
นะ
ได้เลยค่ะ
โอเคเพลงคืนนี้ขอบคุณมากๆ
ค่ะ
ไม่ได้ทำงานอยู่ใช่ไหมคืนนี้
ไม่ได้ทำค่ะ
อืม โอเค งั้นก็รักษาสุข
วันหยุดค่ะ
รักษาสุขภาพด้วย ฝากดูแลตัวเอง แล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยละกันนะ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากๆเพลง
เช่นกันค่ะ
อย่าหายไป